กิน อย่าให้เหี่ยเด้อ กินผัดหมี่ทีนี้ผัดหมี่ ใส่ปาก เจ็ดมือ
อยากอายกับบ้านเถอะ ห้ามเขาของกูตลอด ไหนกินหมดได้นี่ กินหมดก่อนเลย กินหมดก่อนเลย แมวแมวแมวเงินบ่ นั่นนั่นนั่น เฮ้ยลุยแล้วบัดนี้ ยี่บ้านนอกกักยี่ลุยแล้ว เย้ อืมอืม พอแล้วลูกเอ้ยมันจะอ้วน ห่วงงามแน่ลุยเลยลุยเลยดูดิลุยช้อนก็มีไม่เอาไม่ช้อนเลยเหรอ เอาเงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา เอาเงยหน้าขึ้นมาหน่อย นิ้ว โอ้ หนูกินอะไร หนูกินอะไรคะ หนูอยากลง YouTube ไหม ลง YouTube เลยเอาไปลง YouTube ไม่อายไม่อายไม่อาย ไม่อายไม่อาย หนูอายไหม เอากินนมอีกแล้วเอาเอา กินนมเลยอายหนูอายโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินไม่อายเลยโอ้ยกินไม่ห่วงสวยเลยเนาะเนี่ย เอ๊ะกินไม่ห่วงสวยเลยแหละ ดูแก้มดิดูแก้มดูแก้มไปแม่เช็ดให้มามาพ่อเช็ดให้มา มาเร็วๆพ่อเช็ดให้มาพ่อเช็ดแกะออกจากแก้มให้มา อ่าผ้ามาเช็ดสิ่งสกปรกออกจากแก้มนะ ไม่งั้นเอาไปอาบน้ำเลย เอาไปอาบน้ำเลยถ้าไม่ถ้าไม่ให้พ่อเช็ดพ่อเอาไปอาบน้ำเลยมาจะจะเช็ดให้ จะเช็ดปากให้ งั้นเอาไปอาบน้ำเลยไป อาบน้ำเลย เอาไปอาบน้ำเลย